กุณฑลเกสีเถรี เธอเคยเป็นธิดาเศรษฐี มีพร้อมทุกอย่างทั้งเงินทอง หน้าตา และชีวิตที่สุขสบาย แต่เพียงเพราะความหลงรักคนผิดคน ชีวิตของเธอกลับพังทลายลง แทบไม่เหลืออะไรเลย กุณฑลเกสี หญิงสาวผู้หลงรักโจรที่ต้องโทษประหาร เธอยอมเสียทรัพย์สินมหาศาลเพื่อช่วยเขาออกจากคุก แต่สิ่งที่ได้ตอบแทนคือการถูกหักหลัง เขาหมายจะฆ่าเธอเพื่อชิงสมบัติทั้งหมด เธอหนีตายได้อย่างหวุดหวิด แต่หัวใจแตกสลาย เธอจึงละทางโลก ออกเดินทางแสวงหาคำตอบของชีวิตด้วยการศึกษาธรรมะ สนทนาโต้กับนักบวชและนักปราชญ์ จนเป็นที่ยอมรับว่าปฏิภาณเฉียบแหลมที่สุด แต่เมื่อได้พบกับพระพุทธเจ้า พระองค์ตรัสเพียงประโยคเดียว กลับทำให้เธอเข้าใจตัวเองทั้งชีวิต และหลุดพ้นจากความทุกข์ที่สะสมมาเนิ่นนาน เรื่องจริงจากพุทธกาลที่ทั้งสะเทือนใจ สะท้อนสัจธรรม และเปี่ยมด้วยแรงบันดาลใจ กุณฑลเกสีกลายเป็นภิกษุณีผู้เลิศทางปัญญา ผู้เปลี่ยนบาดแผลในอดีตให้กลายเป็นแสงสว่างนำตนสู่พระนิพพาน ถ้าคุณเคยผิดหวัง รู้สึกถูกหักหลัง หรือกำลังแสวงหาความสงบในใจ คลิปนี้อาจไม่ใช่แค่เรื่องราว แต่คือคำตอบที่คุณเฝ้าตามหา